นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มถักตรงด้าน ส้นเท้านะคะ ก็จะเริ่มตรง อันนี้คือตัว V ของ รอบสุดท้ายเห็นไหมคะ แล้วก็นับมา2ช่องนะก็จะเริ่มตรงช่องนี้ ก็จะถักเหมือนด้านหัวรองเท้านะคะ เริ่มถักด้วยโซ่2แล้วก็ถักพอ1คอ อันนี้ต้องถักลงไปใน หลักแรกที่เราเริ่มขึ้นมานะคะ ทีนี้ ถักมาจนถึงฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ว่าตรงนี้เป็น V นะ V แล้วเราก็ถักนับมา1 2เดี๋ยวเราจะถักมาจนถึง ไอ้ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะคะ ก็ถักพอ1คอ ไปในแต่ละหลัก อย่างนี้นะคะเราก็ถักมาจนถึงหลักสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราก็เริ่มโซ่2นะ แล้วก็พลิกกลับ แล้วเราก็พันหัวเข็ม แล้วเราก็เอา เข็มนะคะสอดเข้าไปใต้ ไอ้นี่อย่างนี้นะคะคือทำแบบนี้ แล้วก็ไปเกี่ยวมา อันนี้นะคะ ก็เหมือนกับเป็นการทำถักพอหนึ่งคอค่ะแต่ว่าอ้อมหลังนะ พอต่อมา เราอ้อมด้านหน้า ก็คือเอาเข็ม มันพูดยากนะคะแต่ก็ดู ไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือเราเรียกว่าอ้อมหน้านะคะทำไปอ้อมหน้าอย่างเงี้ยค่ะไป2หลัก 2หลักแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะอ้อมหลัง ก็คือพันหัวเข็มนะ พันหัวเข็ม แล้วเราก็เอาเข็มนะคะ เอ้ย อะไรอ้อมหน้าอ้อมหลังงงเลยทีนี้ เดี๋ยวนะ พันหัวเข็ม อันนี้ อ้อมมาด้านหน้าเห็นไหมคะ อันนี้อ้อมมาด้านหน้าอย่างนี้ นี่นะ ไปเกี่ยวไหมมา ก็พันหัวเข็มปลดไป2พันหัวเข็มปลดให้หมดเลย ให้ทำอีกครั้งหนึ่งนะ อ้อมมาฝั่งหน้านี้นะ เกี่ยวมา ทีนี้เราก็จะอ้อมหลัง อ้อมหลังก็คือพันหัวเข็ม แล้วก็เอาเข็มเนี่ยค่ะ อ้อมไปหลังด้านเนี่ย หลังอันนี้ คือเราจะทำอ้อมหน้า2ครั้ง อ้อมหลัง2ครั้งนะคะ สลับกัน ทีนี้ก็จะอ้อมมาด้านหน้า2ครั้ง แล้วก็จะอ้อมหลัง นี่ก็จะอ้อมหน้า ครั้งที่2ก็อ้อมหลัง แล้วก็อ้อมหน้า สองครั้ง แล้วก็อ้อมหลัง สองครั้ง ก็จะออกมาแบบนี้ นี่เราก็ถักโซ่สอง แล้วเราก็พลิกกลับ แล้วเราก็ถัก อ้อมหน้า อ้อมอะไรเนี่ย ถัก อ้อมหน้า อ้อมหน้าหนึ่งหลัก แล้วเราก็อ้อมหลัง สองหลัก แล้วเราก็อ้อมหน้า สองหลัก อันนี้อ้อมหลัง สองหลัก อ้อมหน้าอีก ก็อย่างนี้นะคะสลับกันไปเรื่อยๆ อ้อมหลังสองหลัก นี่นะคะนี่ก็คือรอบที่3ของเราแล้วจะทำทั้งหมด5รอบนะคะ5แถวนะคะ5แถว เริ่มด้วยโซ่2แล้วก็ทำเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะทำขึ้นไปอีก2หลักนะ อันนี้นะคะหลังจากที่เราถักขึ้นไปทั้งหมด5แถวนะมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะทีนี้เราก็จะมาทำสาย เดี๋ยวเราจะมาทำสายตรงนี้กันนะคะเราจะถักโซ่ธรรมดาเนี่ยนะคะไป100ครั้งค่ะ นี่นะคะเราก็ถักโซ่ธรรมดานะไป100ครั้งนะคะ แล้วเราก็เอา มาร้อยเข้ามา แล้วก็หากระดุมนะคะ มา ร้อยลงไป อุ้ยผิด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 อีกแล้ว ก่อนจะร้อยกระดุมเราก็ต้อง ร้อยอีกด้านหนึ่งก่อน ได้แบบนี้นะคะทีนี้เราก็ จัดการ ร้อยลงไปในกระดุม นะคะแล้วเราก็ ร้อย ลงไปตรง ด้านหลัง ก็ร้อยซิกแซกนะคะสลับไปสลับมา อีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา ผูก นั่นก็ผูกเป็นโบด้านหลังนะคะ ประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วส่วน ถ้าเกิดว่า ใครอยากจะแบบมีลูกปัดมาร้อยให้มันได้แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า จะแบบตัด ไหมส่วนเกินไม่ต้องร้อยอะไรก็ได้นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณแบบนี้นะ อันนี้ก็ ลองถักตามกันดูนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ